โอ้โหซุปเปอร์ค่ะ ตอนนี้คือแบบ <laughs> คุ้มแล้วอะซุปเปอร์แล้วอะก็คือแบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ ปังๆไปเลย
คำเตือนนะจ๊ะคำเตือนจากเจ Brighty Salabim นะจ๊ะ ช่องของเจเนี่ยเหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ 18 ปีขึ้นไป ย้ำอีกครั้งว่า 18 ปีขึ้นไป ใครอายุยังไม่ถึงกดออกไปจ้า อายุถึงแล้วค่อยกลับมาหาเจใหม่นะ จุบจุบ
สวัสดีจ้า วันนี้มาอยู่กับเจ Brighty Salabim อีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆที่น่ารักของเจทุกคน วันนี้เจมีเทคนิคดีๆเจาะเกม Dream of Market นะจ๊ะ ของค่าย PG นะ เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับเทคนิควันนี้เนี่ย ก็คือเทคนิคต่ำ4สูง4นะ ยกตัวอย่างเริ่มปั่นจาก bet ที่ 10 บาท 4 รอบ หลังจากนั้นปรับจาก 10 บาทเป็น 20 บาทอีก 4 รอบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ Scatter มาแน่นอน โบนัสเกมมาแน่นอน ได้เงินรางวัล big win แน่นอนจ้า จุ๊บจุ๊บ โอเคจ้า ตอนนี้ก็มาอยู่กับเจ Brighty Salabim แล้วนะจ๊ะแบบเกม Dream of Market นะจ๊ะ เรามากดเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตปรับ bet ไปที่ bet ต่ำก่อนนะ เพราะเราจะใช้เทคนิคต่ำ4สูง4 เจ๊ขอเป็น 10 บาทนะจ๊ะ เริ่มกันเลยจ้ะสำหรับ bet แรก ยังค่ะ ไปกันต่อจ้ะ3แล้ว รอบที่3มาแล้วจ้ะ โอเค แล้วก็รอบที่4สำหรับเทคนิคนี้นะเจอู้ไวไวติดไว เวลาเกมเนี้ยมันติดนะตัวเอง มันจะลบไอตัวที่เราได้ไปด้วยเราก็จะ เลื่อนตัวอันใหม่ลงมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเอง เห็นไหมติดปุ๊บหาย ก็จะแบบมันก็จะแรนดอมลงมาเรื่อยๆ ฉะนั้น1 bet เนี่ยจะมีโอกาสได้มากกว่า1ครั้งนะ จะมีโอกาสได้เงินรางวัลมากกว่า1ครั้งนะสำหรับใครๆที่สนใจสูตรของเจนะ หรือสงสัยนะว่าเจเอาสูตรมาจากไหนนะ มันเป็นสูตรของเจเองจ้า ชื่อว่าสูตรเจ Brighty Salabim นะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ add ไลน์แอดมาที่ @bt55 มีแอดข้างหน้า bt55 ด้วยนะจ๊ะ ทักมาเลยว่าเจ๊ครับผมอยากได้สูตร เจ๊ครับหนูอยากได้เจ๊ครับอะเจ๊ขาหนูอยากได้สูตรค่ะ สูตรนี้เจให้ฟรีนะจ๊ะ ให้ฟรีเจาะไปทั้งหมด 5 เว็บไซต์ดังนะจ๊ะ เว็บที่มั่นคงปลอดภัย 100% อุ๊ยพูดเหมือนคนขายเว็บแต่ไม่ใช่เรามาขายสูตร สูตรเจเนี่ย ไม่ได้คิดเงินไม่เสียเงินนะจ๊ะอยากได้ทักมาขอเจให้ฟรีๆเลยจ้าอู้ตอนนี้ได้เงินอีก40 บาทอ่ะกด bet ที่สูงอยู่นะจ๊ะ20ไม่ติดนิดเดียว ยังไม่มาเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมุนกันไปต่อจ้ะ มาแล้ว3 บาทไม่เป็นไรค่ะไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ค่าย PG ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะแล้วก็ลูกเล่นอู้ได้แล้ว12 บาทแล้วก็ลูกเล่นเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เอฟเฟกต์อู้ scatter พระเจ้าได้ scatter แล้วจ้าชนะรางวัลการหมุนฟรี15 รอบตัวคูณจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่ชนะรางวัลทุกครั้งโอเคเริ่ม รอบแรก คูณ2จ้า อู้บวกไวติดอีกแล้ว อีกไหม ตอนนี้ได้เป็นคูณ3แล้ว อุ้ยเธอมันเลิศทุกครั้งที่เราได้รับรางวัลเนี่ย การคูณมันจะคูณไปเรื่อยๆจะ3 4 5 6 7 8 9 10จนกว่าจะครบรอบนะ ตอนนี้คูณ5ละ ตัวคูณเนี่ยจะคูณเงินรางวัลให้เราไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบการหมุนฟรีหรือฟรีสปินที่เราได้มานะ เลิศ8แล้วบวกเป็น9
好到冇得頂啊！
10ไหม10จ้า11จ้า คูณไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ หลีตั้ง10 รอบเนี่ยมันจะคูณให้เจเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เลิศเลิศ คูณ15ไปอีกอ่ะ คูณ15ไปแล้วเนี่ย โอ้เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วจ้ายังเหลืออีกตั้ง11 รอบนะเธอ674 บาทจ้าสำหรับเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเซไบตี้ซาลาบิมนะจ๊ะ เรามาหมุนกันต่อ คูณ17แล้ว คูณ18แล้วค่ะ คูณ19ไปแล้วจ้าอู้1,100คูณ20เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว คุณพระคุณเจ้า เมกะค่ะเมกะไปอีกค่ะ ณตอนนี้ก็คือเมกะไปเลยจ้า โอ้โหซุปเปอร์ค่ะตอนนี้คือแบบ <laughs> คุ้มแล้วอะซุปเปอร์แล้วอะก็คือแบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ ปังๆไปเลย มาเรามาต่อกันอีก10 รอบตอนนี้คูณ20นะ
真係太好啦！
หนูมาดิ อุ้ย มาสิ อย่านะ อย่าเพิ่งหมดนะ อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า อีก4รอบ อุ้ยติดไวจ้า
哇！
วู้
哇！
เธอ ฉันว่าฉันกินแล้วแหละ ฉันแบบว่า
哇！
จุกๆแล้วแหละสำหรับรอบนี้คือแบบ ทุน1,000อะทุนแค่พันโอ้ยเธอ มันไม่หยุดอ่ะ <laughs> โอ้ยถูกใจจริงๆเลย โดนใจเจ๊ไบติ้งจริงเลย มาแล้วว่ารางวัลก้อนโตอีกแล้วอ่ะ2รอบ เอ้ย นี่รอบที่3แล้วนะ รางวัลเมกะก็มาค่ะ ไหลไปเรื่อยๆไม่หยุดค่ะ เหลืออีก4รอบนะคะ ตอนนี้ เมกะ super mega ไปเลยค่ะ โอ้โห หนู 2857 ค่ะ 2,857 บาทนะจ๊ะ เหลืออีก4รอบตอนนี้การคูณเงินรางวัลของเราอยู่ที่ 27นะ
哇！簡直係冇得頂啊！
เลิศ ได้อีกไหม โอ้โหไม่ได้ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายละ โอ้โห มาเรามาสรุปยอดเงินรวมกัน คูณไปทั้งหมด 29 15 การหมุนฟรี 6,269 บาท เจว่าโอเค มันเลิศมันดีงาม มันคือจุกๆแล้วนะจ๊ะนะตอนนี้เจ๊ขอพักไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊จะไปปั่นเกมอะไรอย่าลืมติดตามนะ และอีกอย่างก็คือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสูตรของเจ๊ Brighty Salabim นะ สามารถทักมาได้ที่ Line @bt55 มีตัวแอดข้างหน้า bt55 ด้วยนะจ๊ะ ทักมาเลยจ้า เดี๋ยวเจ๊แจกสูตรให้ฟรีๆ ให้ใช้กันฟรีๆไปเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ จุ๊บๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักของเจ Brighty Salabim ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเจ๊จะมาแนะนำสูตรตัวใหม่ระบบ AI แม่นยำ 100% นะจ๊ะ สูตร Hacker Slot นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเจ๊ขอ login เข้าไปก่อนนะจ๊ะทุกคน ตึ๊ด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 โอเคค่ะ หลังจาก login เข้ามาแล้วนะจ๊ะตัวเองจะเจอหน้านี้นะ กดเลือกที่สูตรสล็อตได้เลยในเบื้องต้นจะมีเพียงสูตรสล็อตก่อนนะตัวเองเห็นแถบที่เลื่อนๆด้านบนไหม เราสามารถเลือกค่ายเกมได้เลยนะว่าจะเล่นค่ายไหนนะ โอเค เดี๋ยวเจ๊ขอเลือกเป็น PG ก่อน เพราะว่าเจ๊เนี่ยชอบเล่น PG ภาพนางสวยดี ในส่วนนี้นะจะเห็นว่าจะมีอัตราการชนะโดยรวมของเกม ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวาจะเป็นอัตราการชนะของเทคนิคต่างๆนะจ๊ะ อย่าลืมมาลองเล่นกันนะ
โอเค เรามาดูในส่วนของการเติมเวลากันนะจ๊ะ จะมีช่องให้กรอกโค้ดเติมเวลานะตัวเอง สามารถทักไลน์เจ๊มาได้เดี๋ยวเจ๊จะออกโค้ดเติมเวลาให้นะจ๊ะ ยืดอายุการใช้งานฟรีๆกันไปเลยจ้า โอเค หลังจากนี้นะตัวเองสนใจเนี่ยสามารถทักไลน์เจ๊มานะจ๊ะ สูตรสล็อตเจ Brighty Salabim นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทักเจ๊มาเลยจ้า เดี๋ยวเจ๊เปิด user ให้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า